สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิงฟ้าอีกแล้วนี่ จึ๊บเอาขึ้นมาลูกละแขน เอาแขนลง ยังบัดนี้ หึเอาทูจ้า ทูจ้าก่อนลูกทูจ้าก่อนทูจ้างามๆก่อน เอางามๆงามๆยิงพระใช้มืออ่ะมือหน่อยอ่ะทูจ้าให้ได้ลูกทูจ้าก่อน อ้ายทูจ้าให้มือนี้ อารมณ์บ่จอย บ่อยากทูจ้าบ่ เอาทูจ้าก่อนให้เท เหมือนได้เกมต่อต่อนี่ อ๋อขอโทษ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  เอาทูจ้าก่อน ทูจ้างามๆก่อนไหม ไหน ทูจ้า เอ้ยจุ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 เอ้ยต้องเก่งแท้เก่งแท้ เอ้ยเก่งแท้ไปทางไหนบัด ไปทางไหนบัดเก่งแท้เอ้ย คนน้อยๆเก่งแท้นี่โห โห โหไปข้างหน้าไปข้างหลัง บ่ บ่ อืมเสียงหาวเพิ่น ไปลูกไปไปข้างหน้าเด้อ ไปข้างหน้าลูกเด้อ ไปไหม ชนนะ ชนนะชนนะทางชนนะ มาเลยแม่ลูกมาเลยแม่ มาหาแม่จ่อยพี่ไว้ ใช่ มาข้างหน้าแล้ววะมาข้างหน้าพี่ไปสิถอยหลัง มาพี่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 มาหาแม่จ่อยพี่ นี่มาลูกมา มาไว้มาไว้ มาไว้ลูกมาไว้ มาหน่อยแม่ มาลูกมา อาเชิญลูกละ อาเชิญ มาเฮือนมาซานนะลูกเอ้ยมาเฮือนมาซานเด้ออิงบ้าเอ้ยเก้าขอนมานอนเด้อ มาลูก ลมบ่จ่อย เห็นอะไรลูกทูจ้าลูกทูจ้าป้าลุงลูก อิงผ้าเอ้ย ใช้มืออ่ะลูกทูจ้าเห็นอะไรทูจ้างามๆนะทูจ้าอ่ะอ่ะอ่ะมือทูจ้าไว้ ไว้ เฮ้อเพิ่นว่า เห็นอะไรทูจ้านะเห็นอะไรทูทูจ้าก่อนไหม หายอ่ะอ่ะอ่ะ มึงเด้อเบิ่งมนุษย์ทับเด้อลมทับเด้อสาดมันเด้อ ลมทับอีหล่าเด้อเด้ออีหล่าอย่าไปชนเด้ออีหล่าอย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ เฮ็ดขี้ชอบตูนแท้ ให้ไผน่ะ บ่เฮ้ย หืม บ่ละ จมมีช่างเล จมมีช่างเลคนน้อยๆนี่เด้อันนี้วะบ่ ว้ายจมยังอันนี้บ่ดอก อืมแค่กี่ชอบดูแน่ บ่ ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ หืม หืม ตะน้อยน้อยน้อยตะน้อยน้อยตะน้อยน้อยน้อยตะน้อยน้อย <laughs> ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง มักให้หมู่เว้าหมู่หยอกนำแม่นบ่ อยากให้แม่เว้าบ่ ช่าหมู่เว้านี่สิให้บ่เฮ้ยสิให้บ่เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ็ดหน้าบูดแท้นี่อ่ะพื้นเยี่ยมบ่เฮ้ยพื้นเยี่ยมบ่เฮ้ยนะ ว่ะ อี จกปากว่าใช่ให้จกปาก ให้สิจกปากลูกละ เอาออกเอาออกมือ เอาออกมือนะ จึงไหนอ้วกฮะ อ่าต้องแสบบ่ โอ้ย แสบบ่ แสบบ่ แสบอร่อยบ่มือนั่นเค็มนัวนัวบ่ หืมตูจ้ารู้ทูจ้ารู้ ทูจ้าก่อนไหม มือบ่อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่อีหลาอยากลงบ่ โอ้อยากลงบ่ลูกบ่ มันบ่ไปบ่ โอ้ยไปหายไปหายลูกแม่ หึ ลงมาใช่ไหมแม่เอาลงมา ฮะ ลงมา ฮะ กางแขน กางแขน กางแขนขึ้นสิอุ้มนี่ อยากลงมาเลยนี่อยากให้อุ้มบ่นี่ไม่ใช่แม่ไม่อุ้มมา อุ้มกันได้ใช่ไหมอยากอุ้มอยากให้แม่อุ้มอยากให้แม่อุ้มบ่อยากให้แม่อุ้มอยากให้แม่อุ้มเอาทุจาก่อนทุจาก่อนทุจาก่อนแม่เสียวลงนี่เอาทุจางาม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 เอามือมาเอามือมาเอาทุจาเอางามงามงาม งามงามก่อนแม่สิอุ้มนี่ไว้ ไป เอาทุจาทุจาปะลุงก่อน โอ้ยกี่ได้เด้อันนี้ อ่ะมาใช่ไหมมา มามามาหาแม่จ้อยพี่สิเอาลงนี่มาไว้ ว้ายงามเด้ อะงามเด้เด้ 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 โอ้โอเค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 เดี๋ยวแม่จ้อยอุ้มโอเคโอเคโอเค โลยลูกอะ มาสิมา มา มาเห็นเอาลงมา มาพี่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  โอ้ยงามเด้เด้ ดูเพชรได้คือเง็ดงามเด้เด้อะทุจ้ากันทุจ้า ทุจ้าสบายดีพี่น้อง อะทุจ้างามๆดีกว่า อะทุจ้างามๆดีกว่าคือมีเตเบะเด้เด้ มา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  มากางแขนขึ้น อืมตะในในในตะในใน อย่านั่งนะอย่านั่งนะอยากอยากนั่งนะบ่เบิ่งเบิ่ง ตะตึกตึกตึกตะตึกตึกคนอยากยืนอยู่ข้างนอกอะไรวะลูกวะ ใช่อยากไปใช่อยากไปใช่ อยากไปใช่อยากไปใช่ มันลงไปอยากขึ้น ขึ้นไปอยากลง ไป นอนเนี่ยอยากนอนเนี่ย นอนจักเลยอันลูกฉลามแม่อยากนอนอยากนอนอันนี้มา ตะในใน ใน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  ตะติ้งติ้งติ้งตะติ้งติ้งตะติ้ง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  ตะติ้งตะติ้งตะติ้งติ้งตะติ้งติ้งติ้งตะติ้งติ้งตะติ้งติ้งติ้งตะติ้งติ้งตะในในในตะใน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  แนมช่องหาอาทองนะ อาทองไปข้างนอกแล้ว อาทองไปกับน้องทองน่ะ อืม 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 ใช่หรอไป ไป ทำสักหน่อยก่อนเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวพาไปโพดพักเลยคำก่อน เนาะคำก่อนเด้อ อืม จับรถนะ ไอ้ขี่แบบขี่ คือบุขี้ไม่ให้ขี่ เนาะ นี่นะคือบุขี้ลูก ไปเบิ่ง ตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะในในน่ะในในในน่ะในใน ไปจะไปนอนถ่าไปแม่ไปชงนมให้ไป ที่ไหนกินจีบ่ที่ไหนกินจีบ่ลูกบ่ กินจีบ่ หืมที่ไหนกินยัง หืมกินจีหรือกินข้าว หืม ตะตึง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  ให้ลูกนี่ยังจิบเยียบ นกอะ เสียงนกนะ อ้าวนกมากินข้าวฮะเล็ก นกมากินข้าวเยอะ ใช่ลูก ใช่ อืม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  อืมถึงได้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 คนน้อยๆกับคนน้อยๆคนน้อยๆไปไปไป ไป แฮะ เอ้ย ใช้ใช้ คือกอดแน่นแท้กอดแน่นแท้ยังไงไปปากบอก ไผ่ ไผ่อันนี้เออคนนี้น้อยนี่นะ คนนี้น้อยนี่นะ เอาไปเอาไปเอาไปอยากเอาไปได้ไป เอาเลยเอาเลย ไป ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเอาไป เอาไป เอาเอาไป จึ๊บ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  เอาไป ใช่ ใช่ อยากได้โทรศัพท์นะ ไปหน่อยๆไปหน่อยๆ ไปหน่อยๆนี่นะ ไปหน่อยๆนี่นะ ก็ได้ได้ดีนะ ไป ไปดู อุ้ย เต็มโทรศัพท์แล้วเต็มโทรศัพท์แล้ว ยังหายบ่หายบ่ หายบ่ดูร้องเพลง หืม หืม อู้ เมื่อได้ผมจะเอาชิปงเลยลูกป่ะเด้ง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  ป่ะยายยาย ตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะในในในนะในในนะในในในนะในในนะในใน ทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้ากันอีหลายยังไม่ทุจ้า เอาไหมมา อ่ะงามงามงามให้จีหาย หายบ่ซะบ่อยากเฮ็ดก็หายบ่ซะ อู้เอาไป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 เอาไป โอ้หายบ่อ่ะหายหายป้าลุงมึงนะหายป้าลุงมึงอ่ะหายรถนะ อ่ะป้าลุงมึงเคยเห็นอีหล่ะหายเอาหายให้ป้าลุงมึงอยู่ห่ะ โอ้ยนี่ได้เจ๊เว้ยบ่งามเลยอันนี้ หายป้าลุง หายว่าโอ้ยพี่หายมาดูมามามา อืมให้ให้ดูแม่นี่ว่าให้ฉันมีน้ำตาเกิ้มแม่นี่ว่าน้ำตาย่อยแล้วโอ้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 โอเคโอเค โอเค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 กอดคอแม่แน่นเลย กอดแน่นเลย นะ ไผสิให้ลูกสาวคนเดียวไผสิให้ไผสิให้โอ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 ้ ไป ไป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  ไปไปกิจิบ่อีได้กิจิบ่ลูกว่าเบิ่งเบิ่งอย่าดึงพ่อแม่ไว้แม่เจ็บเด่นไปปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน เออไปก่อนไปก่อนเอามาทูจับปลาลุงไปไปแล้วแม่พาไปกินจี้ พาไปกินจี้แล้วปลาลุงเอ้ยอย่าไปเดี๋ยวจบคลิปก่อนไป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  เบิ่งโอ้ยอย่าลืมนี่ล่ะ จะไปดึงผมแม่แม่รุดบ่ได้นี่นะแม่อยู่ตุงนกกว่าห้างนกนี่ ว้ายผมแม่จ่อยเขากว่าห้างนกอันนี้ อ่าดึงหูอีกบาท ดึงหูอีกบาท หวยว่าบ่หวยแม่ว่าบ่ อืมเอาตัวเอาตัวเอาตัวหอมแก้มบ่หอมแก้มบ่เออหอมแก้มบ่หอมแก้มบ่หอมแก้มบ่ หอมแก้มแม่ก็เป็นหอมแก้มแม่ก็เป็นอันนี้ว้ายชุ่นใจเด้อชุ่นใจเด้อโอ้ บ่แม่นพี่บ่มีใครให้มีใครให้บ่มีใครให้โอ้โอ้โอ้ ลูกสาวเดียวพายสิให้ มีกะฮักพ่อกะฮักอันนี้ ไผสิเคยให้ลูกโอเคโอเคโอเคไปไปแม่จ่อยจบคลิปกันเด้อ โอเคสัญญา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 แม่จะพาไปกินจิโอเคกินจิได้กินข้าว โอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้ป้าลุงเลยเนาะป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อลูกสาวก็อ้อนแล้วให้อ้อนแล้วหิวแล้วป้าลุงเอ้ยก็ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามาชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ ตั้งแต่ใดแต่ใดเนาะ บางไม่บางท่านเพิ่นก็ตั้งแต่ติดตามน้องวาสนาตั้งแต่เกิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะเพิ่นมาเมืองคลิปป้าจ่อยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายที่เลี้ยงลูกซอยป้าจ่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ เมืองคลิปป้าจ่อยปรากฏขามโฆษณาก็เลี้ยงลูกซอยป้าจ่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเห็นให้ป้าจ่อยมีเงินมีซื้อเงินซื้อนมให้ลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยตาดำๆ <laughs> ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อจ้ะ ทุจ้าป้าลุงมาด้วย มือมือมือทุจ้าแม่แม่นั่นไว้ไปโอเคไปไปจ้ะป้าลุงไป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  อ่ะ อ่ะอ่ะขอบคุณป้าลุงหลายๆเลยจ้ะ ทุจ้าไปทุจ้าไป ทุจ้า โอ้โอ้โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ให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 ้มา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 ไปแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเลยกล่าวเข้ามาสบายดีเนาะ อาจจะปิดปิดกล่องเขาก่อนปิดกล่องเขาก่อน ไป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 